สวัสดีครับ คลิปนี้จะอธิบายเกี่ยวกับการขายนะครับ คลิปที่แล้วทำเกี่ยวกับการซื้อไปแล้วนะ คลิปนี้เรามาพูดเรื่องการขาย ขายแล้วจะได้เงินคืนกี่วัน อันนี้ก็เป็นคำถามที่ถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาตอบในคลิปนี้นะครับ จริงๆเงื่อนไขมันเหมือนกับรอจัดสรรในการซื้อนะครับ แต่ผมจะมาย้ำอีกทีหนึ่งนะ อย่างเช่น ถ้าคุณขายก่อนอื่นเนี่ย ถ้าเป็น กองทุนเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูก่อนว่ากองทุนไหนที่สามารถขายได้นะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าขายผ่านแอปนะครับ เป็นกองทุนทั่วไป ถึงจะสามารถขายได้ แต่ถ้าเกิดเป็นประเภทพวก RMF SSF นะครับ เรายังขายไม่ได้นะ มันเป็นกองทุนระยะยาวนะครับ หรือถ้าจะขายจริงๆเนี่ยต้องเข้าไปติดต่อที่สาขาธนาคารนะครับ แล้วก็มันจะมีค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมอะไรพวกนี้ถูกหักไปนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยเราพูดถึงกองทุนทั่วไปก่อนนะครับ ที่สามารถ ขายผ่านแอปได้ก็คือประเภทพวกนี้นะครับ จะเป็นกองทุนที่สามารถขายได้นะครับ คลิกตัวนี้มันจะขึ้นเลย ของผมตอนนี้ไม่มีนะ จะเป็นพวก SSF นะครับ จะไม่ได้ถือกองทุนทั่วไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ กองทุนไหนที่สามารถขายได้เนี่ยนะครับ มันจะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เบื้องต้นเนี่ยนะครับ เราจะขายสมมุติว่าเราจะขายกองทุนนี้ครับ CHX นะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับ เราเข้าไปดูที่หนังสือชี้ชวนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ นี่การขายคืนนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราต้องดูเวลาทำการในการขายก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ก็เหมือนกับการซื้อนะ ถ้าคุณจะขายเนี่ย คุณต้องขายในช่วงเวลา 08.30 นะครับ ถึงบ่าย 2ประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับ ถามว่าขายนอกเหนือเวลาได้ไหม ขายได้นะครับ แต่มันจะบวกเพิ่มเรื่องของระยะเวลา เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับจะบอกว่าระยะเวลาการรับเงินขายคืนนะครับ T บวก 3 ก็คือ 3 วันทำการนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณขายนอกเหนือที่เขากำหนดนะครับ อาจจะบวกเพิ่มไปวันหนึ่ง คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราดันไปขายวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เหมือนกับการซื้อนะครับ ก็มันจะเหมือนกันเลย ถ้าคุณไปขายตรงกับวันหยุดนะครับ มันก็จะบวกเพิ่มจาก 3 วันอีก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลีกเลี่ยง ช่วงเวลาที่อยู่นอกเหนือตัวนี้นะครับ 2 คือพยายามอย่าขายศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะประมาณนี้หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ สิ่งที่ฝากไว้นะครับก็คือประมาณนี้ ถ้าใครอยากขายแล้วได้เงินคืนเร็วนะครับ ก็พยายามขายตามรอบที่เขากำหนดระยะเวลาที่เขากำหนดนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ซีเรียสรอได้ก็ไม่เป็นไรครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเข้าแน่นอนแหละนะครับ แต่ว่าอาจจะช้าถ้าเกิดคุณขายตรงกับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วก็รวมไปถึงอยู่นอกเหนือเวลาที่เขากำหนด ก็จะประมาณนี้นะครับ คนที่ถามเข้ามาน่าจะเจอปัญหาประมาณนี้ทำไมช้าจังทำไมช้าจังนะครับ นี่คือสาเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นก็ น่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ ขายแล้วกองทุนเข้าช้าเงินเข้าช้านะครับ ผมน่าจะ พูด แค่นี้น่าจะเพียงพอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะจบเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ